รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับวันนี้นะครับเรามาสัมภาษณ์ เด็กที่มีความต้องการพิเศษ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง เด็กที่ว่าเรามาพบเจอกันตอนเช้านะครับ ว่ามีการสัมภาษณ์กันอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ใครมาส่ง แม่กลับยัง กินข้าวยัง กินกับอะไร แม่ให้เงินมากี่บาท เรียนกี่โมง อาคารไหน ชั้นไหน ห้องอะไร ขอบคุณครับ
ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด